สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ JL Sound นะครับผมมีเขาเรียกอะไร วันนี้ผมเห็นมี สินค้าเซลล์นะครับ เซลล์นะครับ ขอย้ำเซลล์ราคาถูกๆนะครับผมมีแบรนด์เนมทั้ง JBL ที่นี่เป็นตัวแทนจำหน่าย JBL ด้วยนะครับผม เพราะว่า แล้วก็มีมิกเซอร์มี power นะครับ มีลำโพงที่เป็นแบบ High End สำหรับ เขาเรียกอะไร Home Theater มีให้เราดูให้เราชมมากมายนะครับ หรือว่าจะเป็นตู้ลำโพงที่เป็นแบบว่าall in one นะครับ มี เยอะพอสมควรครับผม เยอะมาก ไม่ใช่เยอะพอสมควร เยอะมากๆครับผม ก็ลองมาดูที่นี่เขาบอกว่า ทำเป็นจัดเป็นแบบเวทีได้ด้วยนะครับ มีset up เวที มี ของดีๆ มีคุณภาพให้เรา ดูเลือกชมกันได้นะครับผม อย่างเช่นตัวเนี้ย JBL นะครับผม ตัวนี้22,000นะครับ เล็กแต่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับผมเนี่ยตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย เอ๊ะถูก 11,500นะครับ ก็ลองเช็คราคากันได้เลยครับว่ามีที่ไหนถูกกว่านี้ไหมก็ลองดูนะครับผม ก็ผมว่าผมเดินมานี่ก็รู้สึกที่นี่จะถูกเป็นพิเศษนะครับผมก็ลองแวะกันเข้ามาดูได้ แล้วก็ไปเยี่ยมเชฟเขาเรียกเยี่ยมชมเพจJBL ได้ด้วยนะครับผม ก็ เห็นแล้วอยากได้เลยครับผมนี่ เกิดกิเลสครับ เกิดกิเลสเอา ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับผม ตัวนี้จะเป็น soundbar soundbar ตัวนี้น่าจะ6,900นะครับ ตัวนี้เป็น 5.1 นะครับ หรือว่ามันเป็น
รุ่นนี้
ตัวนี้เหรอครับ อ๋อ ราคา 27,000 23,000แล้วแต่ อันนี้มัน อ๋อ มันถอดแยกออกได้เลยใช่ไหม เห็นเขารีวิวกันอยู่อุ้ย น่าแยกออกมาก็คือสามารถตั้งเป็นจุดได้เลยนะครับผม ชาร์จในตัวชาร์จไปชาร์จได้ด้วย ครับผม แยกอิสระนะครับ ไปเชื่อมต่อบลูทูธ high-end นะครับผม นี่ลองดูกันได้ครับผม ถ้าเป็นลำโพงอะไรอ่ะ ตัวเล็กๆนะครับก็ เสียงนี่คือไม่ต้องพูดถึงนะครับ JBL ใครๆก็รู้ว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไง ก็ลองแวะมาที่ JL Sound นะครับผมลองเข้ามาดูได้ครับผม นี่ตัวนี้มันสเปคเป็นยังไงบ้างครับ ตัวบอสเนี่ยครับ
คอลัมน์
มี
มี sub
sub ข้างล่าง
ข้างล่างกับแหลมข้างบน
แหลมข้างบน
ใช่ไว้ฟังเพลงดูหนังร้องคาราโอเกะเล่น
อ๋อ
folk song ใช่
เล่น folk song ได้ด้วย ก็คือเหมือนกับว่าเอาตัวนี้ก็คือเอาไปรับงาน
ใช่ งานอีเวนต์
อ๋อ รับงานอีเวนต์ ตัวนี้แพงไหมครับ
50,000 กว่าบาท
50,000 กว่าบาท Bose นี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงครับใครๆก็อยากได้ใครๆก็อยากฟังนะครับราคานี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็ที่นี่ก็จะเน้นราคาถูกนะครับไม่ได้แบบ ราคาแพงมากมายจับต้องได้จับต้องได้จับต้องได้นะครับผม EV นี่คือเป็นแบรนด์จากที่ไหนครับผม
นี้เป็นแบรนด์อเมริกา
แบรนด์อเมริกา อุ้ย รู้สึกว่าที่นี่มีแต่ของเน้นของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ตัวนี้ราคา
55,000
55,000นี่ตัวนี้ก็รับงานอีเวนต์ได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ยี่ห้ออะไรครับ
เดียว
JBL ทรงเท่เก๋มากเลยอ่ะ อ๋อตัวนี้ราคา
40,000 กว่า
40,000 กว่า ถูกลงมาหน่อยส่วนตัวนี้
นี่ฟูซาว30,000 กว่า
30,000 กว่า แต่คุณภาพเสียงนี่คือลองเทียบกันเลยลองเทียบกันฟังนะครับว่าชอบแบบไหนยังไงขึ้นอยู่กับว่า รสนิยมแบบไหนนะครับชอบเสียงสไตล์แบบไหน JBL ก็อีกแบบหนึ่ง Bose ก็อีกแบบหนึ่งนะครับผมก็ลองดูกันได้ครับผม อย่างนี้ ถ้าเกิดว่างๆนี่คือถ้าเกิด10 power น่าสนใจนี่คือมีตัวไหนแนะนำบ้างครับผมพอจะแนะนำกับคนที่ชอบเครื่องเสียงที่ชอบแบบว่า power หนักๆเยอะเลยเหรอ
มันเยอะอยู่พี่
เยอะนะครับเยอะบอกว่าถ้าเกิดใครชอบที่นี่นะครับ JL นะครับก็ JL Sound ก็ลองคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมหาว่างๆมารบกวนพี่เขาให้ช่วยรีวิวตัว power 10 power ที่น่าสนใจ หรือว่าเป็นลำโพง ลำโพงกลางแจ้งลำโพง เขาเรียกอะไร คาราโอเกะ ก็ลองมาดูได้เพราะว่ามีแบรนด์ดีๆชั้นนำ ให้เราเลือกเยอะพอสมควรนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็น PRX 800 วัตต์ กี่นิ้วอะครับ15 นิ้ว อย่างนี้คู่นี้เท่าไหร่ครับ
ไปละ39
39,000แต่อันนี้มันเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ด้วย
มันเป็นไอแอป
เป็นแอปใช่ไหมอ๋อ ถ้าเกิดใครชอบแบรนด์ JBL ก็ ลองมาดูกันได้นะครับลองมาดูกันได้ผมว่าหาที่นี่ในบ้านหม้อนี่คือ ไม่มีนะครับไม่มีนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับผมก็ ลองมาดูลองมาหากันชมได้นี่เป็นไฟเบอร์12 นิ้วไหมครับ12 นิ้ว2K Series ครับ เยอะเยอะเยอะนะครับ นี่ ห่อยังดีคุณภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงนี่ครับดูสเปคได้เลยครับ1,000 วัตต์ครับผมนี่สเปคตามนี้นะครับผม ก็เขาเรียกว่าอะไร คุณภาพเสียงนะครับ ก็ ว่างๆมาลองฟังกันได้นะมาลองฟังกันได้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตชมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ มีรับประกันด้วยนะ warranty 6 ปี เคยเห็นไหมครับ เคยเห็นไหม ผมไม่เคยเห็นนะครับ มีรับประกัน6 ปีครับผม
แจ้งตามเขาเลย ตามบริษัทหรือว่า
นี่กลางแหลมแบบคาราโอเกะ JBL Entertainment นะครับ JBL Entertainment นี่ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ก็สวยนะครับผม ก็ลองเข้าไปดู ที่นี่เน้น JBL นะครับ แล้วก็มีแบรนด์ไทยของเราได้ด้วย นี่ มีณัฐพงษ์นะครับ นี่ก็จะเป็น น่าสนใจน่าสนใจนะครับผม HB Base ครับผม นี่มิกตัวใหญ่เนี่ยเดี๋ยวว่างๆเรามาช่วยกัน อุดหนุนนะครับ JBL นะครับ JBL ข้างในเป็น power นะครับผม power เยอะนะครับ มีไมโครโฟนแบบสำหรับ เขาเรียกอะไร งานแสดงนะครับ งานแสดงงานเวทีไมค์ก็จะมีหลายเกรดหลายคุณภาพนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้งานแบบไหนยังไง ราคาก็กันเองครับกันราคากันเองก็แวะเข้ามาดูมาชมกันได้นะครับ power นี่จะเป็น power นะครับ ถ้าเกิดชอบกลองแหมยังมีกลองอีกต่างหากนะครับผมนี่ mix ทั้งเป็นแบบ เขาเรียกอะไร Big Bike Big Power นะครับผมก็ ลองมาสอบถามกันได้ครับผม ราคาตอนนี้ มีลดราคากันเลยนะครับ มีไมค์นะครับ ตัวอย่างให้เราดูครับผมมีสเปค นี่เลย มีเยอะผมจนผมพูดไม่ถูกเลยว่า มันเยอะแค่ไหนนะครับผมต้องมาดูเองไง <laughs> นี่ หูฟังนะครับ จะชอบ เขาเรียกอะไร เสียงที่เป็นแบบเสียงคุณภาพนะครับผมก็ลองมาคุยนี่ไม่เดี๋ยวมีโอกาสว่างๆนี่ ผมเห็นเขา เอาไปไลฟ์สดกัน แล้วก็ไปทำบันทึกเสียงทำเขาเรียกอะไร การบันทึกเสียงอะเห็นหลายคนมากเลยอะที่เอามาใช้กันก็ มีตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผมใช้ได้นะครับ ตัวนี้แพงไหมครับ
2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาท ฟังไม่ผิดนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับ 2,000 กว่าบาทสำหรับคนที่ชอบไลฟ์สดไปทำคลิป ดีๆมานำเสนอให้กับเราดูครับผมก็ 2,000 กว่าบาทจบเลยนะครับผมแต่เป็นตัวนี้ก็ น่าจะเป็นเอาไป อันนี้เอาไปห้องอัด ราคา
4,000 กว่า
4,000 กว่าเพิ่มมาอีก 2,000 เพิ่มมาอีก 2,000 มีหลายราคามีหลายราคาครับผมมี ราคาจับต้องกันได้นะครับราคาจับต้องได้ เดี๋ยว power นี่ตู้กลางแหลม เป็นไฟเบอร์หรือไม้ดิบนะครับผมก็ ลองแวะกันเข้ามานะครับแวะกันมาแล้วก็ถ้าเกิดได้อยากได้เป็นแบบว่าการจัดเซต แสงสีเสียงงานเวทีหรือว่า ผับเทคอะไรเงี้ยก็ลองมาคุยได้ ที่นี่มีไฟด้วยเหรอครับ อ๋อครบวงจรเลยโอ้โห ก็ลองมาคุยรายละเอียดกันได้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทร รายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมทุกคนสามารถเข้าไป ดูได้แล้วก็โทรมาสอบถามได้เพราะว่าผมแค่เป็นแค่สื่อกลางในการนำเสนอนะครับสินค้าดีไม่ดียังไงก็ลองพิจารณากันดูได้ลองชมกันได้ชอบกันไม่ชอบกันก็ลองดูนะครับผมก็ขอบคุณมากขอบคุณมากที่ JL Sound นะครับผมที่ อนุญาตให้ Is life me บันทึกภาพก็โทรกันมาได้เลยนะครับผมก็อยากจะให้ ได้ของดีๆกันนะครับผมก็ขอบคุณนะครับพี่สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับ